ข้าเลยมินไก่อ่อนตุงปีไอสังคีกี้เฮตาเนี่ยปีไอจำเจ้าข่าวปล่อยเปียกข้ามปล่อยเอาค้อนต่อยหัวข้าเทียงในรึบแค่กระทางขึ้นข้าในมีเจอมีเตือนตุกข้าตาเดียข้า ปอหลวง
อยู่ว่าเมื่อเป็นก้นดินเปลี่ยนแขนดินหย่อน ล้วนหมอกสูในเจ้พวกเขาให้เขาสวนเปิ้นใกล้ไก่ย่าให้ย่าสวนนั้นก็หันชี้นั้นกวนเปิ้นก็เอากินทุกเอาดินทุกเยี่ยวใส่โคเปิ้นแต่เปิ้นลืมอูมีลืมใส่ห้า
อ๋อ อันเชื่ออันยานต่อเจ้านั่นเต็มเจอค่ะอันกินก่อนอันต้องกินเปลี่ยนแขนหย่อนเจ้เจ้าค่ะกินก็เปลี่ยนแขนก็หย่อนข้าเย้าก้อยกากก้นเอาค่ะในป้อจินเปลี่ยนแขนหย่อนเป็นเต่าไอ้ค่ะปอลุงก็
ตัวนายนาย สำคุกจะเลยจี้ไว้เมื่อว่า อันจีนแขนแขนหย่อนอันจ้างกิ้งลงก่อนมีเต่าไว้มาเต่ามา พอมาหมอลาแต่น่าอยู่ด้วยให้ไอ้ อยู่ด้วยให้ ปั๊มอยู่ด้วยให้เจ้ เมื่อหมอลาแต่มอยมออีรู้ใจเมื่อมา อยู่ด้วยให้ดีหูไหนไหน
ชูย่ำไปว่าเขาว่าใครหวานตางอ่ะเจ้านั้นชูก็ใครลูก
จ้าอยู่ด้วยให้
ก้อยกายอยู่รวยเต้เดียวค่ะเจ้าหลงเจ้าปลา อยู่เหนือในคาลานพ่อยามก้อยกาอ้อเฮือในกลางหนาคาลานพ่อยาม
บ่มยามเลยไม่งามหาหกลักเฮ็ดชุบอ๊อบกับเจ้าแหล่หางโหเก่าเมื่อไอ้ บ่ม่ำมือเดือนหลงเด้บ่ม่ำสูงเดือนใหญ่เด้
อ้อเฮืออย่าเฮือลงคำชงคำป้อมืดค่ะ
เฮ็ดชุบอ๊อบเฮ็ดชุบอ๊อบกับเจ้าแหล่หางโหเก่ายาวค่าฉิงพื้นเฮือนทอยอกันเมอ อยู่ในวางโหเก่าใน
เฮ็ดชุ่มว่าค่ะย่ำยามค่ะล่ะ
ไม่งามโหลักป้อปักอยากก็ได้ไก่เปียก็ได้เมื่อไก่กวนในสวนเมื่อมุงคางว่า อย่าไม่ใจสามโม มุงปลากลางปลาผายเด้ ว่าวายบ่ยังมอเหินก็เหลียวนางไอ้ ยังเป็นสังมอ ยาวค่าสิ่งพื้น
อ้อจอมหมกค่ะปอลงเอาเฮ็ดกันที่นั้นได้ดีค่ะอ้อ
นายนายผ้าปอกของมีหลายเถอะ
เนี่ยบอกไอ้ผากันนู้นตำตาชิงกูไล่ตันตัวอ่ะ
อ๋อได้ฮะ <laughs> เกากลุ่มตัวไอ้หลานก็ยังก็คือที่เก่าตัวมั้งก็
หลักเอาผ้าปอกกันกัดได้ชิงหน่อยยะท่าชาสิ่งพื้นมันนี่งามๆเลยของ ไก่เฮ็ดชุบอ๊อบกับใจหนาหลายหางหู มันเจ๊ก็ไม่ป้า จำได้ว่าย่อนี่ก็อันรอกันนอนในชุบอ๊อบอ่อนก็ไม่ได้ พอมึงเลี้ยงมาลองมังซาต่ำเขาลอยนายเย้างามสีชาพอกินข้าวเย้าอาลองสัมเป้ามินกว่าหาเลี้ยงนะเลยนะหุยรวยตวน พอกินข้าวไหนเย้าเป้าตั้งหกควายอ่อนมันจะกว่าถึงกันไหม กับป้าดินเกียงเกียงเอาบินหวานถอกตกปักด้วย ตังวันตังวัน พอกลางวันตกมาเงียบเอาเสวกเสือท้องขึ้นมาเปียก พอมือยางมาต่ำเข้าใจนายเปียกน้ำต่ำเข้าใจนายพอกินข้าวเหนียวมากว่า จะเด้ติ๊กติ๊กบนเอาหือมันหายหยาบทำสอกไว้เนื้อกลับนะล้อมเต้ยใจล้อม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  2 ปีก็มใหญ่3 ปีก็มใหญ่4 ปีก็มใหญ่
กะเลี้ยงได้5 ปีก็เยอะ ได้6 ปีก็ไปเยอะ ได้7 ปีก็ไปเยอะ ได้8 ปีก็ไปเยอะ เลี้ยงได้9 ปีก็ไปเยอะ อาชาก็ได้18ดองกลุ่มเลี้ยงเน้นก้อยมาหนูตี เตี้ยไหม <coughs> สวากามในหมุนจวมตักผู้กองมูจุงหาเสจาโอลังซ้ำจีไข่คือนางเสจาวะ อาสากอันวางเจ้าไลอาชิเปียหยิบเขาเต้นาวามานยากำในที่ได้คือลูกคือเมที่ได้ขึ้นไข่คือลูกคือเม <coughs> นายแล หวานตั้งตกนานหวานตั้งตกนาน สามีไว้ตุ๊กตาสองก็ปวกอยู่ว่าสร้างอีกมากขลำว่าเฮินหมองเฮินสุมงตอง สองขาผัวเมมีมาดูเยี่ยงอ่อนก้อนหนึ่งตัวกอมผมมาลำยาวปงลงมาแผ่วตีนหือสินลาลาลาปลายอ่อนตางสองฮักเตียกว่า กวยกามปอไก่เฮนาเขาสักเค ที่เจกำขึ้นกวางโอกจวาเฮินตุกตาได้ยินมีวันตุเฮินสักเคพอไก่กันในก็อยู่เลยตั้งตุกาจาริยาในคำวันเคลื่อนอันผ่านก็ตอนมีเงิน <coughs> ที่ตุ๊กตาขานะตุ๊กตาตั้งตุ๊กเฮินที่สักเคหลงวันตั้งตุ๊กคนก็ไม่สามีมาลูกยิงอ่อนก็ อาซากอะไรอาซากลูกยิงใน5 ปี อูงตาย อาซากอะไรมา6 ปีเมียงซ้ำตาย ผมจ้างให้เหลือกันไหน ที่สักเทกันนายสักเทซ้ำแบบมีลูกมีร่างซ้ำแบบมีลูกเจ้าลูกเจ้าลูกสวยอันนี้ไปมีคาใจในเฮือนโหสัมบางนายสักเทวะ นายสักเท ซุ่มกว่าเอามา ลูกตุ๊กตาละเอเอามาเลี้ยงไว้เอ เลี้ยงเรียกก็จังอย่ารู้หม้อเอามาไว้กับสิ่งเรียกเขาเฮ็ดข้อก่อนให้ คือมาอยู่สิ่งเรียกเขาเอามา ป้องอย่ามากาสูงมาเด้เจ้าอีนาย การเฮือนการเยี่ยสอนมันหมอ นายสัตเทก็จ่องกว่าฟ้องเอามาก็ไม่น่านะ พอสัตเทสุว่าเมื่ออยู่สีเขาห้องว่าป้ามาได้มาได้ รู้เลยว่าห้องเขาปุ่มนี้เรียกสัตเทปเรียกสัตเทเมื่อดูเรียกเขาได้มาได้มาได้ป้า โจ้เอาผ่านอ่อนมากำไร ไม้ควักก่อนเฮ็ดสิ่งอันนี้เฮ็ดแค่มันก็สีเขา มีพักถูหูโซ่เห็นก็กังเปียนมดก็ นางก็มาอยู่ กันนั้นชื่อว่านางตุ๊กตาในที่สัตเทขาสมาตามันชื่อว่านางสมาธิวิริยาวะทิ้งก็ นางสติสมาธิวิริยาวะใหญ่มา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  ว่าเมื่อมาได้6 ปีน่ะ7 ปี8 ปี9 ปี10 ปี11 12 13 14ไม้อ่อง15 16ไม้อ่องกำไร อกก็มีเขาไม้อ่องกำไร พอก็ใครเอาพอก็ใครเจียกไม้เอาหน่ะผมว่าผ่านออกเลยผ่านก้อยมันงานก็งานเด้าก็มันเด้าเจ็ดก็มันเล็ดแชดก็มันแชดเฉียวก็มันเฉียวเอวก็มันเอวมึก ตานางก็มึกสายนางก็มึกก้นเจียกเป็นน้ำจ้างเขา ก้อยการหน้ามาอุบฟ้า มาเก้าเผา <coughs> ก็ในก็น้ำเก้าก้อนเลยน่ะ นางในเต้วนจะได้ใจในคอก็เปิดนางสติสมาธิวิทยาว่าคนใจในมาก็เขามาเก้าใครเขาอายปืนเด็กเขาเก้าไว้มาก็เขามาเก้าคำชื่อเขากาหือนอเขาใครเฮ็ดกินใครเฮ็ดกินเป็นจ้าไว้เขาว่าเต้าอยู่แจ้เยกำไว้โจมานางชีโจมีนางเยียวไว้อันจะว่าเปิ้นใครเพียวเมื่อไปลูกเป็นเมียเปิ้นก่อนใจเมื่อเดียวแต้มทางถักศอกสักเจ้คนใจนรกกันเจ้ กำอุบยาวกำเก้ายาวถูกใจเกาเอก็เอว่าในหน้าจึงสติวิริยะเสียได้เปิ้นลัดกำก้นเด็กก็คุยอ่ะเปิ้นใครเฮ็ดผัวหน้าก็น้ำเอาเปิ้นอยู่ก้อยกินก้อยสิงเยเขาเอปิ้งพักตูหูซ้อมหมอเสียบอกแลกได้เดียวเลยจ้าห่างก็ห่างลีจ้าเล่าก็เราจะจ้าอาสักมาชิดเจ็ดปีเมืองกำไน พอได้มาชิดเจ็ดปีมาก็ได้ทำออกจากใครกินพักจัดเก่าอ่ะพักจัดเก่าในเจ้งหือเด้ไหนเมื่อเขาเป็นก้นผานั่นก็ได้กินพักที่นากับน้ำชีดว่ะ ได้กินพักดอกกับน้ำชีดว่ะโจมาเฮ็ดลูกเลี้ยงชัดเจนเนี่ยยาเสียปอ อำยาเสียเผาพักจัดเก่าเมื่อเป็นก้นผานั่นอำไรกินเนี่ยออกจากใครกินไหนอ่ะวันไหนเนี่ยจ่องย้อนอาข้างนายชัดเจนสิว่าคาเดกาพักที่นาพักดอกค่ะพระเมีย ปอเมื่อเดียวในค่ะก็ใครกินพักหวานเฮาพักก้นผาเฮาเมื่อกูปอกนั่นพักดอกพักที่หน้าอ่อนค่ะอ๋อกามากินกามากินนะพักเผือกพักมันเขาเลยเต้ปมีเขียบหมูสีปมีโน่เนื้อไก่เนื้อเปี้ยเต็มทาพี่ดองพักน้ำพริกพักหนอกได้เต็มออกจากเลยปอกเขาสักเทเนี่ยมักที่นั้นก็เลยสามารถกินก้อยมือเลยอ๋อป้าตั้งซาไหวอันเอาไข่กับจานเอากินเครื่องใช้กินแจ๊บปลาตัดอันนี้เกินกวางห่วงไหมหนึ่งตั้งชินของอันนี้กว่าคิดจับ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 ว่าไปมา ก้อยอ่ะไก่ย่าไอเดียงมิ้นก้อยกันไหม ย่าเดียงมิ้นก้อยอ่ะ ไอเดียงมิ้นก้อยก็กู ไปไหน ป้องกว่าเผียวไอเดียงมิ้นก้อยว่ามันเนาะ เวเดนะ เวเดนะเวเดนะใหญ่มาจ้ำจ้างเลยพี่ยาขายอย่างค่ะเลี้ยงควายเลี้ยงควายเลี้ยงควาย เพราะว่าเลี้ยงควายเนี่ยก็นั่งด้วยจอกแล้วก็มีหอกงอกด้วยก็แล้วก็จึงมีหิง ด้วยแต่ไม่แผลเผือกินก็แล้วก็จึงมีวัวมีควายจึงมันด้วยใจกลางตั้งจึงว่าเลี้ยงควาย เห็นปะ สมังยางมาแทงวะ อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ กำไกเอาปีเนื้อผู้ร่วมชิสุปรวัตเขาป่าโหกับมันหายาบมา เวียได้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  หน้าก็ตั้งยุ่มตั้งโขไอเต็มว่าก็โขกลุ่มต้วยควายจนเสียงเต้าทุกทีละ นางป้วนกวายก็ไม่กัดเจี๊ยบพักขี้นานออกม่านมาอย่ากัดเจี๊ยบพักหนอกมาอันออกอันหนุ่มๆเข้มๆนี่ซ้ำต้องเจนางยัง ก็ไม่นางได้เอาเปลี่ยนใจจับไปแต่ก็ไม่นานหนอ ปีวิสังขาราไปฉันไปยอก้อนมาได้เข็นคอยเอาเข็นใจก็ไม่ได้ เขาได้ไปคู่ไว้นางได้ใจรู้ดีรู้ดีเห็นไอเลี้ยงใกล้กลางตาหางเปี้ยมาถูกหูถูกใจมันก็ไม่ได้ เฮ็ดความมันโม่คองสองคอกะชื่อในนานนั่นวะเสียงห้องความมันว่าหือแด้นี่วะ
จำปูตองข้างจำปูตองกลางเรื่องข้างทุ่งเมืองในมันเจ๊แขนซ้ำแน่
นี่วะ
น้องละร้องตัวนอคุณจะร้องเออนอร้องตัวนอคุณจะร้องเออเรื่องไก่กลางเส้นต่างล้านจึงมามีตัวจึงคุ้มกวักหวย
แค่นั้นไหมฮะ นางก็ตั้งเชียบเหตุตั้งหวยผันป้วนจับมันอยู่กำไร มันก็ว่าพวกเก่ามือเก่าตีย้อนตีควายมันกายเนี่ยต้นหันเหตุปอกควายเดี๋ยวงอกด้วยจอมถึงจอมคือดีกว่าด้วยตั้งจริงๆนั่น